สวัสดีครับนะครับ ไม่ได้พบกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ก็สองสัปดาห์ ก็ว่าได้นะครับ ผมก็กลับบ้านนะครับ เลยไม่ได้มีเวลามาอัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมากดเคลมบิตคอยนะครับ หรือกดรับบิตคอยฟรีนะครับ หรือแนะนำเว็บต่างๆที่เกี่ยวกับเว็บเก็บบิตคอยฟรีๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มาพูดถึงเรื่องของการถอนเงินกับเว็บนี้นะครับ เกี่ยวกับเว็บยูโรนะครับ เป็นเว็บเก็บยูโรเงินยูโรนะครับ เว็บนี้นะครับท่านต้องมีสมัครกระเป๋าเงิน Pay Pal นะครับนะสมัครกระเป๋าเงิน Pay Pal นะถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็ให้สมัคร Gmail หรือถ้ามี Gmail อยู่แล้วก็นำ Gmail ไปสมัครกระเป๋าเงิน Pay Pal นะครับ แล้วก็ ให้ สมัครให้เรียบร้อยนะครับ สมัครเกี่ยวกับกระเป๋า Pay Pal สมัครเสร็จเรียบร้อยก็นำมาสมัครเว็บนี้เลยนะครับนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ เกี่ยวกับเว็บนี้นะครับในการเก็บนะตอนนี้ผมมีอยู่ สิบเก้า ยูโรนะครับ ถอนขั้นต่ำของมันอยู่ที่ ห้าสิบ ยูโรนะครับ ผมก็เลยไม่ได้กดมาหลายวันเลยทีเดียว ถ้าผมกดก็คงจะได้ถอนแล้วนะครับนะก็พักยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่ผมว่านะครับ มีเวลาก็กดไม่มีเวลาก็ไม่ต้องกดนะครับนะ สำหรับการเก็บ เงินต่างๆ เกี่ยวกับสายฟรีนะครับ เวลาถอนนะครับถ้าท่านกดมาที่กระเป๋าเงินนะครับนะ ท่านจะเห็นตรงนี้นะครับ นะช่องทางการถอนอยู่ที่ Pay Pal นะครับ ตอนนี้ท่านถอนให้ท่านกดที่ Withdraw นะครับเนี่ยกดตรงนี้ Withdraw นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะถามท่านเองนะครับ แต่ขั้นต่ำของมันอยู่ที่ ห้าสิบ ยูโรนะครับเนี่ยห้าสิบ ยูโรนะครับนะ เนี่ยครับ ขั้นต่ำของมันอยู่ที่ ห้าสิบ ยูโร ท่านยังไม่สามารถถอนได้นะ ต้องให้ถึงขั้นต่ำตรงนี้ ห้าสิบ ยูโรนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ วิธีการกดคลิกก็อยู่ในวิดีโอที่ผมมาลงไปนะครับ ท่านสามารถดูได้เลยนะครับ สามสิบ คลิกนะครับ ของผมก็คลิกไปหมดแล้วนะครับ ไม่ได้อัดวิดีโอตอนที่คลิกไว้ให้ดูนะครับ ท่านสามารถที่จะไปหาดูใน ช่องผมนะครับ ผมก็ได้เอาลงไว้ให้ท่านไปหาดูเอาเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับ ผมก็จะบอกไว้เนี่ยครับ เว็บคลิกเงินยูโรนะครับ ถอนขั้นต่ำที่ ห้าสิบ ยูโรนะครับ นะจ่ายจริงนะครับ เว็บนี้ถ้าใครทำถึงแล้วก็สามารถถอนออกไปได้เลยนะครับนะถอนออกไปแล้วทีนี้เงินก็จะเข้าทางกระเป๋า Pay Pal นะครับนะทางกระเป๋า Pay Pal นะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามและฝากกดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ผมก็จะเอาคลิปวิดีโอใหม่ๆลงให้นะครับ เกี่ยวกับเว็บเก็บ Bitcoin เว็บใหม่ๆนะครับ ลงให้นะ แล้วก็จะมีเว็บที่ผมบอกว่าผมจะมาถอนให้ดูนะครับ เป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับ แต่ว่าเว็บมันทำการปรับปรุงอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ถ้าใครถึงแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ให้เราถอนได้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่ท่านจะถอนนะให้ท่านดูข้อมูลตรง Account ของท่านเนี่ยเช็คดูนะครับ เกี่ยวกับ Gmail ที่เชื่อมต่อกับ PayPal ว่ามันตรงกันไหมนะครับ ก่อนที่ท่านจะถอนเมื่อมันตรงกันแล้วท่านสามารถที่จะถอนได้นะครับ ถอนเสร็จปั๊บเนี่ยเงินก็จะเข้าไปใน PayPal นะรอให้มันอนุมัติให้เรานะยืนยันให้เรานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในการเก็บไว้ให้นะครับนะ เป็นเว็บยูโรนะครับ จ่ายจริงนะครับ สถานะการจ่ายอัตโนมัตินะครับ จ่ายปกตินะครับ ท่านสามารถกดถอนได้เลยนะครับนะ อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ตอนนี้ถ้าผมคลิกนะครับทุกวันนะครับ ก็คงจะถึงยอดที่จะถอนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมี สิบเก้า ยูโร เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะได้มากกว่าผมนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะนั่งคลิกนะครับ ทุกวันนะครับนะพยายามติดตามข่าวสารดีๆนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์กลุ่ม Bitcoin ไว้ให้นะครับนะใต้คลิปวิดีโอนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆ ผมไม่ได้หายไปไหนครับ เพียงแต่ว่าผมกลับบ้านไปนะครับ ก็เลยได้กลับมานะครับ ก็เลยมาอัปโหลดวิดีโอให้นะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ